ความหมายเลข11 11 พลังแห่งความขัดแย้งในตัวเอง เลข11เป็นคนหลงตัวเองเป็นหลักชอบอวดอ้าง ทำอะไรชอบเข้าข้างตัวเอง มักถือพวกพ้อง เป็นคนดื้อรั้นมาก จิตใจรวนเร เชื่อคนง่าย ระวังจะโดนทรยศหักหลังจากคนที่เราไว้ใจ ความหมายเลข12 12 พลังแห่งสองบุคลิกในคนเดียว เลข12หยิ่ง ลุ่มหลงมัวเมาหูเบา เจ็บไม่จำ เป็นคนเชื่อใจคนง่ายจึงมักถูกยุยงได้ง่าย ชีวิตเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างเรื้อรัง หากหลงใครแล้วมักจะหลงอย่างไม่ลืมหูลืมตา ความหมายเลข13 13 แห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งดีและร้าย เลข13 ชีวิตมักเจอเรื่องทั้งเรื่องดี เรื่องร้ายอย่างฉับพลัน มีโชคอย่างไม่คาดคิดมาก่อน แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น อย่างไม่คาดฝันเช่นกัน ไม่ชอบให้ใครมาท้าทาย ไม่ชอบเดินตามรอยเท้าใคร กล้าแบบไม่กลัวใคร จึงมักส่งผลให้เกิดอันตรายและล้มเหลวในบั้นปลาย เป็นคนตัดสินใจผิดพลาดทั้งๆที่รู้ ต้องระวังอุบัติเหตุทุกรูปแบบ ผ่าตัดช่องท้อง รถคว่ำถูกอาวุธ ถูกคนลอบทำร้าย ครอบครัวมีปัญหาแตกร้าว ชีวิตคู่ไม่ปกติสุข ผู้ใหญ่ให้โทษ เรื่องชู้สาว และสายตามีปัญหา ผู้ใหญ่กดดัน ความหมายเลข14 14 พลังแห่งมีสติปัญญา ไหวพริบและมงคล เลข14 มีความรู้ ความสามารถดี ฉลาดมีไหวพริบ ตำแหน่งหน้าที่การงานก้าวไกล ผู้คนยอมรับมีศีลธรรมอันดี รักความถูกต้องเที่ยงธรรม มีส่วนน้อยที่มีอุปสรรคบ้างซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่ส่วนมากดี มีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามาก ความหมายเลข15 15 พลังแห่งเสน่ห์ เลข15 เป็นตัวเลขที่ดี มีเพื่อนมากคนรักใคร่มากมาย อารมณ์ดีจิตใจดี เข้าได้กับทุกคน มีศิลปะในการพูด ทำให้คนรักใคร่เกื้อหนุน ดวงชะตามีเกียรติยศชื่อเสียง มีโชคลาภ ความหมายเลข16 16 พลังชีวิตที่ต้องฝ่าฟัน เลข16 มีความทุกข์อุปสรรค ปัญหาอับโชคอัปมงคล ตัวเลขนี้จะนำพาไปพบแต่ความชิบหาย ความวิบัติความวินาศความตายโหง ความตายหาความตายแบบฉับพลันทุกชนิด นำพาแต่ความสูญเสียทุกชนิดมาให้ เป็นตัวเลขที่ไม่ดี นำพาแต่ความ ไหววอดมอดไหม ความตายมาให้ ความหมายเลข17 17 พลังแห่งความไม่แน่นอน เลข17 มีสติปัญญาแตกฉาน เข้าใจอะไรได้ง่าย ชีวิตมักจะพบกับอุปสรรคและความยุ่งยาก ในชีวิตอยู่บ่อยๆ มักจะถูกผู้ใหญ่กดดัน ผู้ใหญ่มักจะให้โทษ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน ชีวิตสมัติไม่สมหวัง เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย ค่อนข้างจะดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง
ความหมายเลข 18 18 พลังชีวิตแห่งการเปลี่ยนแปลง เลข 18 อยู่ไม่ติดที่ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ไม่สมหวังในเรื่องคู่ครอง เลขนี้ไม่เหมาะสำหรับสุภาพสตรี ให้ระวังการทรยศหักหลังการถูกหลอกลวง ความหมายเลข 19 19 พลังแห่งความสำเร็จจากผู้อุปถัมภ์ เลข 19 ดวงค่อนข้างดี มีความสำเร็จและดีเด่น ทางด้านการศึกษาและหน้าที่การงานสูงส่ง ไม่มีวันอับจนและตกอับ หมายเลขนี้ดีต่อชายร้ายต่อหญิง คือไม่เหมาะสำหรับผู้หญิง เพราะเป็นหญิงจะถูกกลั่นแกล้ง อาภัพรัก ชีวิตรักมักผิดหวัง หากเป็นชายจะมีความรุ่งโรจน์มาก ความหมายเลข 20 20 พลังแห่งความสำเร็จ ที่ต้องอาศัยผู้อื่นช่วยหนุนนำ เลข 20 ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่กับที่ มีความทะเยอทะยานเพื่อฝัน เลขนี้ไม่เหมาะกับสุภาพสตรี ชีวิตมักจะมีปัญหาเรื่องคู่ กดดันจนทำให้ต้องเป็นคนไร้คู่หรือไม่ก็เป็นเมียน้อย กินน้ำใต้ศอกผู้อื่น